สวัสดีครับ มื้อนี้มาเฮ็ดไก่ใต้น้ำเด้อครับ เครื่องก็สิมีตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า กระเทียม หัวหอมแดงนะครับ ใส่เครื่องหลายๆ นะครับ ดับคาวครับ ต่อมาครับ ตำพริก บักพริกครับ เป็นบักพริกแห้งเด้อครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆ นะครับ ครับ เสร็จแล้วก็เอาเครื่องนะครับ กระเทียม หัวหอม ข่าอ่อนๆ นะครับ โขลก ตำแหลกๆ นะครับ นี่ตำเครื่องแหลกๆ เลย มุ่นๆ ตำลงไป แล้วก็เอาไก่มาลงครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลา เครื่องรสดีนะครับ ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองพร้อมเด้อครับ ใส่ลงไปครับ ปรุงรสตามใจชอบนะครับ ใส่หม้อนึ่งนะครับ นี่ ไก่ใต้น้ำของเรา เสร็จเรียบร้อย เสิร์ฟได้